กราบสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักของต้อมทุกๆท่านนะคะ มาดูแนวทางหวยฮานอยวันนี้นะคะทุกคนเนาะ เมื่อวานนะคะปังสุดๆเลยนะคะสองตัวเราแตกดีมากนะคะ เลขอ่าเดิมออกนะคะสองรอบเลยนะคะทุกคนมาดูผลของเมื่อวานกันก่อนเนาะนะคะ เฉพาะกิจเนาะศูนย์ สอง สาม ท่านไหนที่วิ่งรูดสองก็จะเข้าสอง สามนะคะ แล้วก็หก สามตรงนี้หลุดนะคะเนาะรอบพิเศษนะคะหก เก้า เจ็ดเนาะตรงนี้เก้า เจ็ดเราหลุดนะคะเนาะแล้วก็ แปด ศูนย์หลุดนะคะ เนาะรอบปกตินะคะทุกคน สอง สาม ศูนย์ตรงนี้เลขกำลังวันหลุดนะคะแล้วก็หก ห้าหลุดนะคะเนาะ วี ไอ พี สามศูนย์มาอีกรอบนึงก็หลุดนะคะเราเข้าสูตรวัดดวงนะคะนะส่วน วี ไอ พี สองตัวล่างหก เจ็ดนะคะเราได้เลขที่ต้องชอบตรงๆนะคะนะเลขกำลังวันเข้าแค่สองรอบนะคะ เนาะ เลขกำลังวันเข้าแค่สองรอบเลขในตาราง นะคะ เลขในตารางไม่แตกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆอ่ะกลับหกกับเก้าตรงนี้ก็คือเข้านะคะตรงนี้ต้องกันแค่อ่า ไหนเนาะ อ๋อต้องการให้แค่สี่ หกแล้วก็สี่ เก้าตรงนี้ถ้าต้องการให้นะคะหก เจ็ดแล้วก็หก อ่าเก้า เจ็ดด้วยเพื่อนๆก็จะเข้าพิเศษด้วยนะอันนี้ต้องเขียนให้กันแล้วแต่ตรงนี้ต้องไม่ได้อ่ กระดกหัวลงให้นะคะเลขหกกับเลขเก้าตรงนี้ถ้าเพื่อนๆ ต้องเขียนให้อาจจะได้เก้าเจ็ดด้วยนะคะนะมาต่อกันที่สูตรวัดดวง แล้วก็เม็ดเดียวนะคะข้างบ้านเขา น่าจะทำบ้านนะคะเพื่อนมีเสียงตะปูด้วยเด้อ นะคะมีเสียงตอกตะปูด้วยนะคะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะเนาะ นะคะมาต่อกันที่ สูตรวัดดวงนะคะใครที่ตามสูตรวัดดวงนะเฉพาะกิจนะคะ เนาะไม่เข้าแต่ว่าเม็ดเดียวปังสุดๆเลยนะใครที่จิ้มเม็ดเดียวเมื่อวานเลขสามนะคะเข้าดีมากขอบอกนะคะนะได้สองสามนะคะแล้วก็สาม หกสามด้วยนะคะปังสุดๆเลยนะแล้วก็ได้สามศูนย์อีกสองรอบนะคะเนาะสามศูนย์ตรงนี้นะคะตรงๆเลยอีกสองรอบเลยนะคะเลขเดิมมานะคะนะแล้วก็ ท่านไหนที่ เล่นสูตรวัดดวงนะคะรอบพิเศษก็เก้าเจ็ดก็ได้ตรงๆเลยนะคะ เนาะแปดศูนย์นะคะได้เป็นตัวกลับอีกรอบหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็ หกห้ากับหกเจ็ดนี่คือหลุดนะคะ นะปังสุดๆเลยทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าอย่าลืมตามเลขที่ออกไปแล้วด้วยนะทุกคนนะในไลฟ์นะคะแล้วก็ในกลุ่มด้วยสามศูนย์มาสองรอบแล้วก็เพื่อนๆคะตรงนี้นะ ฮานอยพิอ่าปกติและก็ฮานอยเฉพาะกิจนะคะเพื่อนเลขตัวเดียวกันเลยสามตัวแต่กลับนะคะนะอย่าลืมละตามเลขตัวเดิมนะทุกคนต้องบอกอย่าลืมตามนะคะนะมาแบบสามตัวเลยนะคะทุกคนนะถ้าใครอ่าได้ทันที่ต้องพูดแล้วก็ตามนะคะสามตัวอาจจะมีโอกาสถูกนะสามตัวปังมากๆเลยนะคะนะแต่สามศูนย์มาสองรอบตรงนี้นะคะ นะมาต่อนะคะแนวทางของวันนี้นะคะนะสวัสดีวันอาทิตย์ทุกๆท่านนะคะวันนี้เป็นวันหยุดเนาะวันนี้ไม่มีหุ้น ธรรมดาไม่มีหุ้นปกตินะคะบางท่านรอฮานอยอย่างเดียวเลยตอนเย็นนะคะทีเดียวเลยมาดูแนวทางของวันนี้กันนะคะ เนาะเลขในตารางมีเลขศูนย์นะคะเลขแปดเนาะเลขสามห้าสองหกแล้วก็เลขหนึ่งเลขเด่นวันนี้วันอาทิตย์เด่นห้าและสองทุกหวยเลยนะคะทุกคนนะ มาดูตัวเจาะกันค่ะ ห้าศูนย์นะคะห้าหนึ่งเนาะแล้วก็ห้าสองนะคะ เลขสองมีสองศูนย์นะคะสองหนึ่งเนาะแล้วก็สองหกหกสองนะคะ ตัวกันตำแหน่งนี้นะคะ ตัวกันจะเป็นเลขสามเนาะมีสามศูนย์นะคะสามหนึ่ง สามสองนะคะแล้วก็สามแปดเนาะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะ ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้มาบ่อยนะคะเนาะ สามหก นะคะ แปดหนึ่ง เนาะ แล้วก็ แปดหก นะคะ เนาะ ท่านไหนที่ชอบเล่นวิ่งรูดนะคะ นำเลขเด่นไปวิ่งรูดได้เลย ห้า และ สอง นะคะ วันนี้เน้นรูดนะคะ ทุกคนเน้นรูดเด้อ เน้นรูด เน้นรูดนะคะ ขอให้หมั่นหมานกันทุกๆท่าน วันนี้ขอให้แตกสามตัวฮานอยสักน้อยหนึ่งก็ยังดีนะคะ ทุกคนนะ เราหลุด อ่า สามตัวมาเนาะเมื่อวานนะคะ วันนี้แก้มือวันอาทิตย์นะคะ นะ ขอให้แตกสามตัวเนาะ มาดูตัวเน้นกันต่อนะคะ ตรงนี้ ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองศูนย์ศูนย์สอง สองหนึ่งหนึ่งสอง สามหนึ่งหนึ่งสาม แปดหนึ่งหนึ่งแปด แล้วก็ แปดหกหกแปด นะคะ ใครที่จะจิ้มเลขเบิ้ลวันนี้นะคะ หนึ่งหนึ่ง และ หกหก นะคะ นะ ระวังเลขเบิ้ล เลขหาม เลขตอง เลขพี่น้องนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะ ทุกคนนะ ระวังเลขเบิ้ล เลขหาม เลขตอง เลขพี่น้องนะคะ เลขพี่น้องคืออะไร เลขพี่น้องก็ สามสอง แบบนี้ เลขพี่น้องนะคะ นะ สองหนึ่ง นะคะ เนาะ มาดูกันต่อที่อีกสูตรหนึ่งนะคะ สูตรวัดดวงแล้วก็เม็ดเดียว ใครที่ชอบตามสูตรวัดดวงนะคะ แล้วก็ตามสูตรเม็ดเดียวเด้อนะคะ มาดูตัวเจาะกันนะคะ วิ่งรูดนะคะ ตัวเด่นนะคะ สูตรวัดดวงนะคะ วันนี้ฮานอย เจ็ดและเก้านะคะ นะ มาดูตัวเจาะกันค่ะทุกคน เจ็ดศูนย์นะคะ นะ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดเนาะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด แล้วก็ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะคะ อย่าลืมจับคู่เลขเด่นกันด้วยนะคะทุกคนนะ เมื่อวานใครได้บ้างนะคะ รายงานตัวพิมพ์หัวใจขึ้นมาให้ต้อมรัวๆเลยเด้อ ใครได้ฮานอยเมื่อวานนะนะคะ มาต่อกันตรงนี้นะทุกคน เลขเก้าตัวเจาะมี เก้าศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งเนาะ เก้าสามนะคะ เก้าสี่เนาะ แล้วก็ เก้าแปดนะคะ มาต่อกันที่สูตรเม็ดเดียว วิ่งรูดตัวเดียวเน้นๆแค้นๆหมานๆเอาแบบ ให้เข้าทุกหน่อยเลยเลขสี่นะคะ เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเลขสามนะ มาทั้ง สองสาม หกสาม แล้วก็ สามศูนย์ ตรงๆ ทั้งสองรอบเลยนะคะ นะ ตรงนี้นะคะ ตัวเจาะเลขสี่มี สี่ศูนย์ เด้อ สี่หนึ่ง นะคะ สี่สาม สี่เจ็ด นะคะ สี่แปด เนาะ ใครที่รูดก็คือติด สี่สี่ เลขเบิ้ลอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆคะต้องลืมเน้นไม่มีใครทักเลยนะคะ เจ็ดแปด นะคะ เจ็ดเก้า จับคู่เลขเด่นนะคะเนาะ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าสี่ นะคะ มาต่อกันที่เลขชุดสามตัวนะคะ ชุดแรก สามสองหนึ่ง นะคะ แปดสามหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง นะคะ สามเจ็ดเก้า หนึ่งแปดเจ็ด นะคะ สี่เก้าสี่ เนาะ เจ็ดเก้าแปดนะคะ เก้าสองศูนย์ ห้าแปดหกนะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้าสองนะคะ ทุกคนเลขเบิ้ลอย่าลืมกันเลขเก้าให้มีสองตัวแบบนี้ด้วยเด้อนะคะ มาดูอย่าลืมนะคะ มาดูตรงนี้เลขเก้าและเลขหกห้ามลืมเป็นอันขาดนะคะทุกคนนะ แล้วก็มาดูตัวเน้นค่ะ ตัวนี้เลย สาม อ่า แปดสามหนึ่งนะคะ แปดห้าหนึ่งนะคะ สามเจ็ดเก้า สามเจ็ดหกนะคะ เก้าสองศูนย์นะคะ แล้วก็ ศูนย์ห้าสอง เนาะ นะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พิจารณาเอาชอบตัวไหนก็ตามตัวนั้นนะคะ แล้วก็มาดูเลขนำโชคของต้อมนะคะ เลขนำโชคต้อมเข้าบ่อยนะคะทุกคน ก็อย่างที่บอกเลยนะคะ เพื่อนๆดูแล้วชอบก็ตามนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ อ่า เล่นเลขกำลังวันที่ต้อมให้ไปเมื่อกี้ ตรงนี้ นะคะ คือ เลขนำโชคของต้อมนะคะ เข้าบ่อยนะคะ เพื่อนๆก็ อ่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนนะ ตรงนี้เลขนำโชคของแต่ละท่าน ต้อมแนะนำให้เขียนออกมานะคะ แล้วก็ลองเล่นดูนะคะ เลขของตัวเองนี่คือเป็นอันดับแรกเลยนะคะเนาะ แล้วเลขที่ต้อมให้หรืออาจารย์ท่านอื่นๆให้ ถ้ามาตรงกับเลขที่เรารัก มาตรงกับเลขในใจของเรา เพื่อนๆ เอฟ ซี ก็ค่อยเน้นนะคะ ค่อยอัดนะ ค่อยตามนะคะ นะ ต้องบอกไว้เลยตรงนี้นะคะ เน้นเลขของเราก่อน เนาะ เน้นเลขของเราก่อน ถ้าตรงกันก็ จัดหนักจัดเต็มนะคะเนาะ ตรงนี้นะคะทุกคน เลขนำโชคของต้อมมาบ่อยนะคะ บอกเลยว่ามาบ่อยเนาะ นะคะ เก้าเจ็ด เมื่อวานก็มาเนาะ เสียดายมาเป็น หกเก้าเจ็ด ถ้าเป็น ห้าเก้าเจ็ด นี่คือแตกเลยนะคะ เนาะ มีตัวไหนอีกบ้างเนาะ มี มี เก้าเจ็ด เมื่อวานนะคะ เนาะ หกเจ็ด ไม่มี มีแต่ เก้าเจ็ด นะคะ นะ แล้วก็ทุกคน เลขธูปของวันนี้นะคะ ศูนย์ห้าสี่ นะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่า ธูปจะแตกตรง ตรงกลางนิดนึงนะคะ นะ อ่า ก้านธูปทะลุออกมาเลย ลวดทะลุออกมานะคะ โอ้ เราจะแตกสามตัวบ่เนาะทุกคน นะ เราจะแตกสามตัวฮานอยแน่ๆเลยนะคะ ก้านธูป ธูปแตกทะลุออกมาเลยนะคะทุกคน นะ ตรงนี้คือเลขที่ต้องแปลงให้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็เล่นแต่ในกรอบสีแดง อันนี้แปลงแค่เลขห้าเป็นเลขสองเท่านั้นนะคะ ตรงนี้ก็ จับจากตรงนี้ ห้าศูนย์ ห้าสี่ แล้วก็ ศูนย์สี่ นะคะ ใครชอบตัวแปลงก็จิ้มตรงนี้นะคะ เลขเบิร์นก็จะมี ศูนย์ศูนย์ ห้าห้า สี่สี่ นะคะ หกหก มาแต่ใส่เนาะ อ๋อ หกหก ก็ ศูนย์ศูนย์ นะคะ หนึ่งหนึ่ง เนาะ เจ็ดเจ็ดสองสอง นะคะ ทุกคนนะ เลขเบิ้ลตรงนี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ตามได้เลยนะคะ นะ ส่วนเลขธูปเมื่อวานนะคะ ตรงนี้ฮานอยเราแตกเนาะ ตรงนี้ด้วยนะคะ เลขธูปเมื่อวานอยู่ซ้ายตรงนี้นะคะ เราแตก ไม่ใช่อ่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ๋อ นี่ไง เลขธูปเมื่อวานนะคะ นะ เมื่อวานเราก็แตกตรงนี้เด้อ นะคะ ฮานอยพิเศษ อ่า เฉพาะกิจนะคะเนาะ อ่า นอย นอยกิจนะคะเนาะ อ่า นะคะ สองสามรอบหนึ่งนะคะ นอยกิจเนาะ เราเข้าแค่รอบเดียวนะคะ เนาะ แต่เราเข้ารอบอื่นเยอะมากห้างนะคะ ห้างจีนนะคะ สิงห์ ลาวสา ลาวกาชาด ลาวเฮดดี ลาวทีวีนะคะ เราแตกสองตัว สามตัว เราแตกลาวสามัคคีนะคะ เนาะ เลขทูปสุดปังนะคะ ขึ้นอยู่กับที่เราแปลงเลขด้วยนะคะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆ เอฟ ซี แต่ละท่านด้วยนะคะ ใครสนใจที่จะเข้าไลน์กลุ่มแนวทาง แล้วก็บูชาธูปนะคะ แอดไลน์ตรงนี้มาได้นะคะ เนาะ กลุ่มแนวทางนะคะ ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ต้อมแยกนอยให้นะคะ ตั้งแต่นอย ตอนเช้าๆก็คือฮานอย เนี่ยค่ะ เอช ดี เนี่ยค่ะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทันจิ้มหรือเปล่าเนาะ แล้วก็ต้องแยกให้หมดเลย นอยสตาร์ นอยทีวี นอยกาชาดนะคะ นอยสามัคคี นอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษ นอยปกติ นอย วี ไอ พี นอยพัฒนา นอยเอ็กซ์ตร้า แล้วก็นอย สี่ ดี ในกลุ่มนะคะ แยกนอยให้ฟันธงเม็ดเดียวนะคะ เน้นวิ่งรูดนะคะ ปังสุดๆเลยตรงนี้นะคะ แอดไลน์กันเข้ามาเลยนะคะ เพื่อนๆ ไอ ดี ไลน์ แอล ยู ซี เค วาย ขีดตรงกลางเลขเก้าเก้าตัวบ้านนำโชคเก้าเก้า ยินดีนะคะ ส่งมอบความปังให้ทุกชั่วโมงเลยนะคะ นะตรงนี้สนใจธูปนะคะ บูชาธูปก็แอดไลน์นี้มาได้เช่นกัน ไลน์เดิมที่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ตรงนี้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็แอดไลน์มาได้ถ้าเพื่อนๆ เอฟ ซี จะบูชาธูปนะคะ นะธูปไอ้ไข่ให้โชคให้ลาภนะคะ บารมีไอ้ไข่ บารมีพี่ไข่ บารมีตาไข่นะคะ ให้โชคให้ลาภเพื่อนๆ เอฟ ซี ในช่องในกลุ่มของต้อมนะคะ ทุกวันนะคะทุกคนนะธูปผ่านการปลุกเสกจริงทุกแท่ง ส่งตรงจากวัดเจดีย์นะคะทุกคน รีวิวจากเพื่อนๆ เอฟ ซี นี่คือปังมากๆนะคะ ตรงนี้ สามสิบ แท่งนะคะ สิบ แท่ง ยี่สิบ แท่ง สามสิบ แท่งนะคะ บูชา เก้าสิบเก้า บาทนะคะ นะ ธูปยี่สิบแท่งแล้วก็ถุงแดงเรียกทรัพย์ตรงนี้นะคะ บูชาเก้าสิบเก้าบาทนะคะแล้วก็ธูปยี่สิบแท่งแล้วก็ผ้ายันไอ้ไข่นะคะบูชาเก้าสิบเก้าบาทนะคะผ้ายันนะคะ ผ่านการปลุกเสกมาแล้วนะคะเนาะตรงนี้นะคะนิยมกันมากเลยนะคะสีนี้นะคะต้อมจะเรียกผ้ายันตรงนี้ว่าสีแดงส่วนผ้ายันสีทองนะคะทุกคนเหลือแค่ ผืนเดียวตรงนี้ใครสนใจนะคะผ้ายันสีทองไอ้ไข่นะคะ เสริมโชคเสริมทรัพย์นะคะมีแค่ผืนเดียวนะทุกคนตรงนี้นะคะ นะใครสนใจก็แอดไลน์มาได้ตรงนี้ก็จะยี่สิบแท่งบวกผ้ายันตรงนี้นะคะเหลือผืนเดียวผืนสุดท้ายนะคะนะเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหนอยากได้ทั้งอยากบูชาทั้ง ธูปนะคะไว้จุดเนาะอยากได้ ผ้ายันนะคะไว้บูชาเนาะแล้วก็อยากได้ถุงแดงเรียกทรัพย์นะคะเหนี่ยวนำเงินทองเข้ากระเป๋าตรงนี้ธูปสิบแท่งผ้ายันแล้วก็ถุงแดงตรงนี้ก็เก้าสิบเก้าบาทนะคะ เนาะค่าส่งอยู่ที่ สี่สิบบาทนะคะเนาะจะสั่งกี่ชุดต้อมก็ไม่บวกเพิ่มนะคะทุกคนนะรวมจะเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะคะเนาะ ตรงนี้นะคะแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะเนาะเพื่อนๆคะขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเนาะจะเจอต้อมไลฟ์สดทุกวันนะคะนะ ตรงนี้ก็แอดไลน์กันเข้ามาเด้อนะคะเนาะต้อมขอตัวจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆใครที่รอฮานอยนะคะสูตรเลขเด่นสี่นอยสูตรวัดใจนอยเดี๋ยวตอนบ่ายๆเรามาเจอกันนะคะเนาะขอให้ทุกท่านนะคะ รวยรวยปังปังนะคะไปไหนมาไหนขอให้พบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะสิ่งดีๆและเจอผู้คนที่ดีๆนะคะนะไปไหนมาไหนกาดอย่าตกด้วยนะคะต้องเป็นห่วงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไว้ตอนบ่ายเรามาพูดคุยทักทายกันอีกรอบนึงเนาะนะคะวันนี้วันอาทิตย์เนาะเดินทางไปไหนมาไหนนะคะไปเที่ยวไปสักการะบูชานะคะ วัดไหนเนาะไปทำบุญนะคะขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะเนาะจิ้มเลขไหนก็ขอให้ได้ขอให้โดนเด้อนะคะรวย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 กันทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย